สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาทำ item การแต่งหน้าแบบ paint หน้าดูนะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าได้ชุดตัวนี้มา เลยก็จะเป็นแบบเป็นลายต่างๆอะไรอย่างนี้ แต่ที่เลือกก็จะเป็นแบบ ลายงูแต่แบบ จะเอาลงใบหน้า มาดูว่าแบบ จะรอดหรือไม่รอดมาดูกันเลยนะคะ ไปติดตามกันเลย อันนี้ก็เตรียมผิวหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็แบบใช้เซรั่มของตัวนี้เลยก็จะเป็น ซองละ 49 บาท 49 บาท หรือว่า 45 บาทที่เซเว่นนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลย ก็เตรียมผิวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็นี่เลย ใช้รองพื้นตัวนี้ไป เพราะว่ามันจะได้แบบ ขาวเหมือนแบบนี้ ตับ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 ไปเลย เป็นครั้งแรกที่แบบ เพ้นบนใบหน้าว่าจะแบบ รอดหรือไม่รอด แต่ดูๆไปก็แบบนี่เลยนะ อมิตรพูดแล้วค่ะตอนนี้ แต่จะขอแต่งหน้าก่อนแล้วค่อยมาเพ้น เพราะว่ามันจะได้ ดูว่ามีอะไรบ้างบนใบหน้า แต่ถ้าแบบเพ้นลงไปปุ๊บ มันจะเป็นแบบ ดูแบบไม่มีใบหน้าอะไรเลย นี่ก็แตะไปเลย ขอเน้นขาวนิดนึงนะคะ จ้านี่ก็แบบ <coughs> เสียงหายไปนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแป้งเจ้านางนะคะ ก็แบบเซตแป้งลงไปก่อนเลย ปกติก็จะใช้แป้งฝุ่นแต่ตัวนี้ก็แบบเอามาแทนได้เลย ก็แตะๆไปเรื่อยๆค่ะ โอเค ใช้สีออกม่วงๆผสมสีน้ำตาล แล้วก็ขัดเบ้าไปเลยค่ะ เฮ้ย เหมือนหน้าไม่ได้นอนเลย โอเค ก็คิดว่าทุกคนแบบจะแต่งหน้าได้อยู่แล้วเนาะ ก็อย่าแบบข้ามขั้นตอนไปเลยเนาะ แบบนี้ก็ควรทัวหน้าไปเลย ไฮไลท์จมูกอะไรพวกนี้ต่างๆไปเลยนะ เพราะว่าเก็บใบหน้าก่อน แล้วก็แบบเดี๋ยวจะมาเข้าตอนที่เพ้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแบบไปเติมหน้านิดนึงก่อนนะคะ ก็เสร็จแล้วก็แบบ พอให้มันแบบดูแบบมีอะไรมากขึ้นบนใบหน้า อย่าว่ากันนะคะก็แบบเป็น EP แรกในการแบบจะลองเพ้นหน้าดูว่าแบบ เป็นยังไง โอเค ก็ได้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะไปแบบ ปิดขนตาแล้วก็เติมปากนิดนึงนะคะแล้วค่อยมาเพ้นหน้าให้ดูนะคะ เป็นไงบ้างกันทุกคน ไม่เหมือนอย่าว่ากันนะ EP แรกเลย ดูแบบตั้งใจมากตอนนี้ ได้ไหมทุกคนได้อยู่เนาะ ใช้อีกอันหนึ่งนะในการทำเกล็ดเขา แล้วเราค่อยมาใส่สีเติมสีเข้าไป ถ้าใครมีไอเดียแบบอะไรแบบ เขาเพ้นหน้ายังไงอะไรเงี้ยก็แนะนำมาได้นะอยากจะลองปรับใช้ดู เป็นดวงตานะ คิ้วฉันหายตอนนี้ โอเคได้อยู่เนาะทุกคน ไปดูข้างนี้ข้างนี้กับข้างนี้โอเคอย่าไปทำข้างนี้ให้เสร็จกันนะคะ อันนี้ก็แบบ เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแต่ไม่รู้ โอเคเป็นไงบ้าง แล้วเดี๋ยวจะมาเติมฝั่งนี้นะ โอเคทุกคนก็แบบประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จดีเลยก็ต่อไปก็ใส่ เลย สีฟ้าก็ได้นะ โอเคทุกคนใกล้เสร็จแล้วอุ้ยแบบใช้เวลานานมาก แล้วก็ใส่สีดำลงไปให้มันแบบ แต่แบบไม่อยากใส่สีดำอยากใส่แบบให้มันดูถ้าสีดำมันจะนี่เกินไป เอาผสมสีน้ำตาลม่วงดีกว่ามันจะได้ดูแบบ เห็นลายโดดออกมานี่สีน้ำตาลม่วง เพราะว่าถ้าสีดำมันจะแบบ มันจะไม่ค่อยชัดอ่ะมันจะกลืนไปเลย เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ตาลงไปนะมันก็เลยดูแบบ ไปเก็บข้างนี้ให้เรียบร้อยกันนะคะ โอเคทุกคนก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปแบบ finish look ก่อนนะคะก็แบบเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าแบบ finish look แบบใส่ ตัว bodysuit ที่มันจะเป็นลายแบบ พวกลายอย่างนี้อ่ะ มันจะเข้ากันหรือเปล่า แต่แบบแอบแบบเข้ากันอยู่นะ ดูไปดูมา แต่แบบ ภาพข้างหลังมันจะเป็นแบบ ที่เราจะไปถ่ายกัน มันก็จะแบบเป็นลายอีก มันจะกลืนกันอีก ไปดูว่ามันแบบจะรอดไม่รอดนะคะ EP นี้ โอเคตาได้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็แบบ finish look แล้วอ่ะเดี๋ยว ให้ดูใกล้ๆก่อน ว่ามันจะ ได้ไหม เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวสิ เราไปถ่ายรูปกันดีกว่า ไป ไปเลยทุกคน โอเคทุกคนก็เสร็จแล้วก็แบบนี้นะคะก็อยากขอถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ว่าแบบรูปออกมาจะเป็นยังไง อันนี้ก็แบบเห็นไหมดู เข้ากันหรือเปล่า ได้อยู่นะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วก็แบบ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใครมีไอเดียแบบแปลกๆอะไรใหม่ๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ
Wow.
บ๊ายบาย